ถ้าเราฉีดโดนใบทุเรียนก็ใบจะเสียเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าฉีดให้โดนใบนะครับ ฉีดให้ นี่ครับให้เขาโดนหญ้าแบบนี้ บางคนก็สงสัยอีกว่าโอ้โหใบทุเรียนอยู่สูงตั้ง เจ็ดแปดสิบ เซนมาโดนได้ไง ตอนแรกหญ้ามันตั้งขึ้นมานี่ครับมันอยู่ข้างบนครับเขาก็ไม่ได้แหวกไม่ได้อะไรครับ ก็ฉีดโดน แต่ถ้าใครมีเวลานะครับ ก็ให้คนงานนะครับ มาแหวกมาเหยียบให้มันล้มลงก่อนก็ได้แล้วค่อยฉีดนะครับ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ การกำจัดวัชพืชในหน้าฝนนะครับ ลูกค้าโทรมาบอกว่าพี่ไม่ไหวแล้ว พี่ตัดหญ้าสองอาทิตย์มันขึ้นมาเหมือนเดิมอีกแล้ว ยังตัดไม่เสร็จสวนเลย ตัดเสร็จข้างหน้า ข้างหลังขึ้น ตัดเสร็จข้างหลังข้างหน้าขึ้นนะครับ ทำอย่างไรนะครับ ของผมอันนี้นะครับ ใช้สาร กลูโฟซิเนตนะครับ ยาฆ่าหญ้าพ่นเลยนะครับ อัตราผมใช้อยู่ที่หนึ่งร้อย แปดสิบซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ไม่เกินสองร้อยซีซีนะครับ การฉีดพ่นของเรานะครับ ก็จะฉีดพ่นจากในโคนต้นออกมาด้านนอก ซึ่งบริเวณโคนต้นปกติแล้วจะต้องเว้นไว้ประมาณหนึ่งคืบนะครับ หรือควรกำจัดวัชพืชบริเวณโคนต้นออกก่อนนะครับ แต่อันนี้ของเราก็ไม่มีเวลาอีกเหมือนเคย เด็กสะพายถังสะพายมาฉีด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 เลยครับ โดนต้นบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะครับ อายุประมาณสองปีครับผม ต้นนี้นะครับ ปลูกด้วยกิ่งข้างเหมือนกันนะครับ ถ้าร่มเงาที่เราปลูกไว้เนี่ย ใช้เป็นพี่เลี้ยงตอนแรก ไม่บังจนเกินไป เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ ต้นเขาก็จะกลมได้นะครับผม ตรงนี้ปุ๋ยอินทรีย์ใส่เป็นอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับ ของสิงโตน้ำเงิน ปุ๋ยคอกทุกชนิดตรงนี้ไม่ค่อยได้ใส่เลยนะครับ ใส่ตั้งแต่ครั้งเมื่อตอนปรับปรุงดินครั้งแรกเป็นขี้วัวนะครับหนึ่งครั้งครับผม ใบกล้วยหลายๆคนถามว่าปลูกไว้แบบเนี้ยปลูกไว้แล้วทำอะไรได้บ้าง นอกจากเก็บลูกไปกินเอาหน่อไปปลูกขยายพันธุ์นะครับ ก็สามารถใช้ใบนะครับ ตัดแล้วก็เอามาไว้แบบนี้ในหน้าฝนนะครับ ไม่ต้องไปไว้ชิดโคน แต่ใบกล้วยเนี่ยถ้าเกิดปลูกใหม่ๆนะครับ สามารถวางไว้เกือบชิดโคนได้เลยนะครับ เพราะว่า ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ยังเล็กอยู่เนี่ย ร่มเงายังน้อย แต่พอเขาโตแล้วเนี่ยเขาจะมีร่มเงาของตัวเขาเอง เราก็เอามาปิดไว้ชายนอกขยายขยายออกมา เพื่อทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ดีขึ้นมีเป็นดินที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ กิ่งนะครับ ถ้าปลูกแล้วปล่อยไว้แบบของผมเนี่ย กิ่งเริ่มแก่นะครับ ไม่ค่อยได้แต่งกิ่งนะครับ ก็สามารถแต่งได้เลยนะครับ
พี่ณัฐคะการแต่งกิ่งนี่เราแต่งได้บ่อยแค่ไหนคะ
อ่าต้องต้องดูต้นไม้ว่ามันตอบสนอง กิ่งที่ออกมาให้เราแต่งมากแค่ไหน ถ้าเราแต่งออกไปแล้วทรงมันยังดีอยู่ ไม่ได้มีกิ่งมารก เราก็ไม่จำเป็นต้องแต่งครับ แต่ถ้าแต่งไปแล้วกิ่งมันแตกมาก แล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี ก็ ปีหนึ่งสักสองครั้งก็ได้ครับ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าช่วงเนี้ยหน้าฝนนะครับ ถ้าเกิดน้ำอยู่ใกล้แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้รากเดินไม่ดีหรือเรียกว่ามันอิ่มน้ำครับ การดูดปุ๋ยการดูดอาหารก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ต้องสลับกันนะครับ ฝนตกวันหนึ่งหยุดไปสักสามสี่วันแล้วก็ตกใหม่แล้วก็หยุดไปอย่างเงี้ยถ้าระยะแบบนี้ทุเรียนจะชอบครับ
อย่างหน้าฝนนี่คือแมลงเขาจะดุกว่าหน้าหนาวหน้าร้อนไหมคะพี่ณัฐ
อ่าก็อยู่อยู่ที่พื้นที่ครับแต่โดยหลักๆทั่วไปก็ไม่ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพืชพันธุ์ทั่วไปทุกชนิดนะครับแตกยอดพร้อมกันเขาก็ไปกินอย่างอื่นได้ แต่ว่าหน้าแล้งอ่ะพืชพันธุ์อย่างอื่นบางทีบางคนไม่ได้สนใจใช่ไหมสนใจแต่ทุเรียน เขาก็จะมากินแต่ทุเรียนเพราะว่าอาหาร
ค่ะ
ใน พื้นที่ มันมีไม่มากเหมือนหน้าฝนครับหน้าฝนเนี่ยอาหารเยอะครับ ครับอันนี้ก็แต่งกิ่งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
พันธุ์นี้อร่อยไหมคะพี่ณัฐ
พันธุ์นี้ที่ผมกินผมว่าอร่อยนะครับยาวลิ้นจี่แต่ไม่รู้ว่ากี่ปีมันจะเป็นลูก
ค่ะ
ในสวนปลูกไว้แล้วรุ่นแรกเกือบสามปีแล้วยังสามปีแล้วเต็มสามปีแล้วก็ยัง ยังเฉยอยู่ยังไม่มีอาการว่าจะให้เห็นลูกได้ คาดว่าจะต้องเกินสี่ปีถึงห้าปีนะครับ อันนี้เป็นยาวลิ้นจี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูยาวลิ้นจี่อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้เป็นต้นยาวลิ้นจี่นะครับปลูกพร้อมกันอันนี้ตอเดียวนะครับ
ต้นตรงนี้ก็คือแบบไม่เสริมรากนะคะ
ใช่ครับ
ต้นด้านหน้าพี่ณัฐก็คือเสริมรากนะคะ
ใช่ครับ
โตต่างกันมากเลยนะคะ
อ่ะหน้านี้มีโอกาสได้แต่งกิ่งก็แต่งหน่อยนึงนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงการฉีดยานะครับยากลูโฟซิเนตเนี่ย เขาทำลายใบนะครับถ้าเราฉีดโดนใบทุเรียนก็ใบจะเสียเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าฉีดให้โดนใบนะครับ ฉีดให้ นี่ครับให้เขาโดน หญ้าแบบนี้อันนี้ต้องฉีดด้วยใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ
ก็คือถ้าโดนโดนโคนก็จะไม่มีผลเสียมาก
อ่าจริงๆไม่มีผลเสียเพราะเขาทำลายส่วนที่เป็นสีเขียวแต่อย่าฉีดให้โดนอาจจะดีที่สุดครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใบนี้ก็ อ่า น่าจะเหมือนกันนะครับอาจจะโดนจากยานะครับ
ถ้าโดนใบก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ใช่ถูกต้องครับ
พี่ณัฐต้นนี้ทรงสวยเลยนะคะ
ใช่ครับต้นนี้คือเขาโป่งเลยไม่มีอะไรบดบังแล้วก็ตอนปลูกทีแรกอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรอาจจะได้ความพอดีต้นก็เลยสวยครับผม
ค่ะ ที่สวนของพี่ณัฐก็จะทำต้นพันธุ์ที่เป็นแบบเสริมรากค่อนข้างเยอะเลยนะคะมันดียังไงนะคะพี่ณัฐ
ก็ ผม เท่าที่เอาไปปลูกดูนะครับเทียบในพื้นที่เดียวกันนะถ้าดินไม่ดีเสริมรากกับไม่เสริมรากเสริมรากจะ โอกาสรอดเยอะกว่าครับไม่ค่อยตาย
เหมือนต้นด้านหลังเรา
ด้านหลังก็ไม่เสริมราก
แบบ ไม่เสริมรากก็จะโต
ใช่ครับ ก็โตได้ครับแต่การเจริญเติบโตมันต่างกันครับอันนี้เสริมราก
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ก็ลองเอาไปทำเองก็ได้นะครับไม่ต้องมาซื้อผมก็ได้ก็ ใช้ต้นตอนะครับตอป่านะครับไปปลูกไว้คู่กันนะครับห่างกันสักห้าสิบเซนสามสิบเซนนะครับ แล้วแต่ว่า ท่านจะเลือกตำแหน่งแต่ถ้าเรา ถ้าเราเสริมมาจากในถุงนะครับมันก็จะได้แค่นี้ ก็ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ทำให้ทุเรียนขึ้นได้ง่าย นี่ครับฉีดยาฆ่าหญ้าหญ้ามัน ลำต้นมันก็ยังไม่ค่อยตายครับแต่มันก็ช่วยให้ หญ้านะครับ ขึ้นช้าประมาณ เดือนครึ่งนะครับ แต่ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ สองอาทิตย์สามอาทิตย์มันขึ้นแล้ว ผลเสียก็ เท่าที่เราดูนะครับมันก็โตเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้มีอะไร ในการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ
หน้าฝนนี่คือตัดแป๊บเดียวเขาก็ยาวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมบางทีตัด สิบวันสิบห้าวันทีก็ยาวแล้วครับ อันนี้ท่านผู้ชมดูนะครับบางคนมาถามผมว่าทำไมทุเรียนผมมีสีเขียวๆที่ลำต้นนะครับอันนี้ก็คือผมก็ใช้อะมิโนฮิวมิกฟูวิกของสิงโตน้ำเงินนะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของสิงโตน้ำเงินนะครับสูตรหกสามสามนะครับ ก็ ส่วนมากเป็นทั้งสวนนะของผม
ใช่ค่ะ
เป็นทั้งสวนเลยไปตรงไหนทั้งต้นพันธุ์ทั้งอะไรก็เป็นหมดเลยครับผม ปุ๋ยทั้งใบก็ใช้ของเทคโนคอปนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้พ่นแล้วนะครับมันแพงครับผม แล้วอีกอย่างต้นไม้เราก็โตอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้แล้วครับก็ไม่ เลยไม่ได้เอามาใช้นะครับ
ต้นนี้ถือว่ากิ่งเยอะไหมคะพี่ณัฐ
ก็พอกิ่งเยอะเกินไปนิดนึงครับถ้าจะเอาลูกนะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ตัดออก
แล้วก็มีคุณผู้ชมถามนะคะว่า พี่ณัฐมีตอป่าขายไหมคะ
ถ้านิดๆหน่อยๆสั่งล่วงหน้าก็มีครับแต่ว่าอยู่ในไร่ครับเอาไว้ทำพันธุ์นะครับไม่ได้เอาออกมาขาย
ค่ะ ก็ลองสอบถามกับพี่ณัฐได้เลยนะคะ
ต้นนี้ผมไม่แต่งเยอะนะครับเพราะใจก็ยังหวังว่าจะตัดเอากิ่งไปขยายพันธุ์อยู่ครับต้นนี้ถ้าต้นทุเรียนเราเป็นพุ่มหนาแบบนี้นะครับ กิ่งเราไม่เคยได้แต่งหรือเราแต่งแล้วทิ้งช่วงห่างนานไปมันรกนะครับใบแก่แบบนี้นะครับกำลังเหมาะเลยนะครับกับการแต่งกิ่งครับผม แต่หลังแต่งแล้วก็ควรจะฉีดยาป้องกันแมลงเชื้อรา ตามแผลตามกิ่งก้านด้วยนะครับ
แล้วก็ใบแก่แบบนี้ก็คือต้องระวังพวกลายแดงด้วยใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับไรแดงก็ส่วนหน้าฝนเนี่ยจะน้อยนะครับแต่บางพื้นที่ก็มีครับแต่จะไม่ดุเหมือนกับหน้าแล้งครับผม
ค่ะ ต้นนี้คือยาวลิ้นจี่นะคะ
ใช่ครับ
การโตของต้นนี้ถือว่าโอเคเลยใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ก็อยู่ในเกณฑ์ถือว่าโตดีครับ
ค่ะ
อายุ สองปี แต่ว่าอันนี้เป็นดินขอบสระนะครับปกติสองปีถ้าอยู่ในพื้นที่สวนนะครับต้องโตมากกว่านี้เยอะเลยครับ ครับก็ทางนี้มีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ครับ ฉีดยากลูโฟซิเนตนะครับ โดน ใบทุเรียนแล้วเป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือเด็กเขาฉีดยาโดนใบทุเรียนบางคนก็สงสัยอีกว่าโอ้โหใบทุเรียนอยู่สูงตั้ง เจ็ดแปดสิบ เซนมาโดนได้ไงตอนแรกหญ้ามันตั้งขึ้นมานี่ครับมันอยู่ข้างบนครับเขาก็ ไม่ได้แหวกไม่ได้อะไรครับก็ฉีดโดนแต่ถ้าใครมีเวลานะครับก็ให้คนงานนะครับมาแหวกมาเหยียบให้มันล้มลงก่อนก็ได้แล้วค่อยฉีดนะครับจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ถามว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย โดนแล้วทุเรียนตายไหมโดนแค่นิดหน่อยไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ไม่โดนอ่ะดีที่สุดครับ
ตรงนี้พี่ณัฐให้น้ำปริมาณเท่าไหร่คะ
ช่วงนี้หน้าฝนไม่ได้ให้เลยนะครับ มันสามารถเว้นได้ประมาณสามวันนะครับหน้านี้ถ้าฝนไม่ตกนะครับแดดร้อนๆเนี่ยสามารถเว้นได้ขึ้นอยู่กับดินนะครับบางดินบางพื้นที่อาจจะได้สี่วันห้าวันนะครับบางพื้นที่อาจจะไม่ได้
ค่ะ
อยู่อยู่กับที่อายุต้นของเขารากของเขาโต เจริญเติบโตดีแค่ไหนถ้าแข็งแรงมากก็ ดินชุ่มชื้นดีก็เว้นได้หลายวัน ส่วนของผมวันนี้ก็คือไม่ได้ให้แต่ปกติถ้าฝนทิ้งช่วงสักสิบห้าวันเนี่ยผมจะให้อยู่ในระยะสามวันครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมง
แล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้เราไม่ปรุงดินก่อนปลูกแล้วขุดแล้วเอาต้นปลูกเลยอย่างเงี้ยมันจะโตแบบนี้ไหมคะ
โตเป็นบางต้นครับบางต้นก็ไม่โตก็อยู่จังหวะที่เราขุดดินจากบ่อขึ้นมาทำอีกว่า
ค่ะ
มีหินมีความโป่งมีความเป็นทรายมีความเป็นเหนียวขนาดไหนครับถ้าตรงไหนจังหวะดีก็โตดีเพราะฉะนั้นถ้าดินไม่ดีควรปรับปรุงดินก่อน แล้วค่อยเอาต้นไม้มาปลูกเพราะว่าเมื่อก่อนเราทำสวนกันก็คือรื้อป่าปลูกก็คือปลูกกันผิวดิน ไม่ได้เอานามาทำสวนขุดดินก้นบ่อขึ้นมาทำสวนนะครับแต่ปัจจุบันนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนใหม่มันเปลี่ยนไปเยอะครับก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยครับ
ก็เหมือนที่พี่ณัฐได้ทำคลิปการปรุงดินนะคะ ก็ลองทำตามปรับปรุงดูตามพี่ณัฐได้เลยนะคะ
ครับใครไม่มีดินก็มาซื้อได้นะครับดินปลูกทุเรียนเรากระสอบละหกสิบบาทนะครับ หนึ่งต้นเริ่มใช้ที่ สามสี่ กระสอบขึ้นไปนะครับก็จะปลูกทุเรียนขึ้นครับ
พันธุ์นี้มีต้นพันธุ์ขายไหมคะพี่ณัฐ
ต้นนี้รุ่นนี้หมดแล้วครับไม่ค่อยมีครับเหลือน้อยครับถ้าใครจะเอาสักสองสามต้นอะไรก็สี่ห้าต้นเนี้ยน่าจะมีรุ่นโตหน่อยนะครับรุ่นเล็กหมดครับ
ยาวลิ้นจี่
ต้นนี้ถ้าเกิดน้ำตรงนี้ฝนตกไม่ขึ้นมาท่วมตายก่อนก็หวังว่าจะได้กินลูกนะครับต้นนี้
ถ้าเกิดว่ายังตกต่อเนื่องนี่ก็ มีโอกาสที่จะขึ้นมาใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ใช่ครับถ้ามันตก อะไรนะบัวลอยถ้าบัวลอยเข้ามาหนักๆสัก <laughs> โดนสักสี่ห้าชั่วโมงนี่ก็น่าจะเต็มท้องทุ่งนาทุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าไม่มีที่ไปครับน้ำระบายช้ามาก
ค่ะ ฝั่งซ้ายก็น้ำฝั่งขวาก็น้ำนะคะ
ใช่แล้วไม่ได้น้ำแค่เรานะครับมันออกไปหมดมันเสมอกันหมดทั่วทั้ง เรียกง่ายว่าทั่วทั้งหมู่บ้านนะครับ <laughs> ครับคลิปนี้ก็ สิ่งที่แนะนำได้นะครับก็เรื่องยาฆ่าหญ้านะครับ เรื่อง อ่าแมงทางใบนะใบแบบนี้นะครับลายแดงระวังนะครับถ้าลายแดงเรามาตรวจดูนะครับใช้กระดาษขาวๆนะครับมาลองแล้วก็เคาะใบดีดลงดูว่ามีตัวสีส้มๆนะครับ เดินอยู่ในกระดาษหรือเปล่านะครับถ้ามีก็คือพ่นยานะครับสารที่ใช้พ่นได้ครับก็เป็นพวก กลูโฟซิเนตเอ้ไม่ใช่ครับไปยาฆ่าหญ้าอีกแล้ว <laughs> เฟนไพล็อกซิเมตนะครับหรือออทุสอีทุสนะครับไพริดาเบนนะครับสไปโรไดโคเฟนนะครับอันนี้ก็ ตายหมดนะครับพวกไรตระกูลไรนะครับเป็นยาควบคุมตระกูลไรยาไรนะครับแนะนำให้ฉีดเดี่ยวๆนะครับไม่แนะนำให้ผสมยาหลายตัวนะครับผม แล้วก็ใบอ่อนเริ่มออกมาเป็นหางปลาทูแบบนี้นะครับ ก็เตรียมฉีดพ่นนะครับพวกอะบาเมกตินนะครับ อะบาเมกตินไทมีท็อกแซมนะครับ ถ้าใบบานแล้วนะครับเป็นฝักดาบแล้วนะครับอันนี้ก็ให้บวกยาคุมไข่ไปด้วยนะครับพวกบูโพเฟซินนะครับหรือ ไพมิโทซีนนะครับ ก็จะช่วย ป้องกันแมลงได้นานขึ้นครับผม ครับวันนี้ก็ ใครที่ไม่ชอบชอบสวยงามนะครับมีเวลาขยันตัดหญ้าก็ตัดได้เลยนะครับของผมไม่มีเวลานะฮะตัดก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับ ของผมตรงนี้ไม่ได้เป็นสวนนะครับบางท่านมาดูหลายๆครั้งหลายๆครั้งนะครับ ก็จะบอกโอ้ทำไมสภาพบริเวณโดยรอบมันไม่ได้เรื่องนะครับอันนี้เราให้ดูถึงว่า การดูแลของเราในสภาพพื้นที่ปลูกอันนี้ก็คือเป็นการปลูกเป็นการแนะนำการปลูกเป็นการแนะนำการดูแลในพื้นที่ พื้นที่จริงที่คล้ายๆหลายๆคนที่ไปปลูกแล้วไม่ได้เป็นสวนไม่ได้เป็นระเบียบนะครับก็จะเป็นลักษณะหัวไร่ปลายทุ่งแบบนี้ก็ได้นะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอันต่อไปก็ไปดูพันธุ์อื่นกันต่อครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ